ก็กล่าวสวัสดีคุณดูที่น่ารักทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Sawyer นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการ ใช้แอปYT Studio นะครับ วิธีการใช้ง่ายๆก่อนอื่นเราต้องไปดาวน์โหลดแอป Studio ก่อนนะ ไปเข้าไปที่ Play Store เลย ให้ทุกคนพิมพ์ว่า YouTube Studio นะครับผมก็จะเจอหน้าแรกนะ อันนี้นะ นี่ อันนี้เลยนะครับผม ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะ แล้วก็กดเปิดเลยนะครับผม นี่เข้ามาสู่หน้าตาหลักอย่างนี้นะ วิธีการใส่ปกคลิปง่ายๆนะครับผมก็ทำตามนี้เลย สมมติผมเอาคลิปนี้นะคลิปนี้ผมเพิ่งลงไปสดๆนะ1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับผม2 ชั่วโมง โอเค กดไปที่คำว่าแก้ไขภาพขนาดจอนะครับผมคลิกเข้าไป กดไปที่เปลี่ยนนะ เปลี่ยนรูปนั่นแหละ รอสักครู่นะครับ นี่ กดอันแรกเลย รูปที่เราทำปกคลิปไว้แล้ว กดเลือก บันทึก แค่นี้ครับสำหรับการตั้งค่า YouTube ง่ายๆนะ อันนี้หน้าแรกเดสก์ท็อปของเรานะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ดูการยอดวิวของเราได้เท่าไหร่นะ กี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ การดูกี่คนอะไรประมาณนี้นะ มีใครดูบ้างดูตรงไหนนี่ ดูตรงนี้เลย อันนี้ คนดูอายุ 13 17 18 24 นะครับผม 25 34 โอเคก็ประมาณนี้แหละ สิงคโปร์ดู 0.3% นะ ลาว 0.6 ไทยก็ 95 ครับ ก็ ประมาณนี้แหละ แอปนี้ก็ใช้ง่ายๆนะครับผม ก็ใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ให้ถึง 10,000 ไลค์ก็พอนะครับผม ก็ไม่ขออะไรมากแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ